Sit อ่าอ่า
เก่งมาก
เออเก่งมาก
นอน
นอนนอนอ่า
หมุน
หมุนหมุนโอ้โหสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ฝึกนานไหมคะสำหรับน้อง
ดิฉันมาเป็นครูค่ะไม่ได้มาเป็นหมาค่ะ
เปิดตัวผู้ช่วยพิธีกรมา ไลลามามามีลูกไลลาโอ้เก่งมาก
ช่วยแม่ทำมาหากินนะลูกนะ
ว่าง่ายมากไลลามานี่ลูกไลลาไลลาอ่าไลไลลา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 โอเค
มานี่มาลูกมา
มามานี่มามานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน Sit ไลลา sit ไลลาเฮ้ sit นี่นี่อยู่นี่ sit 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 ไล
ยังไงเนี่ย
ไลลา
แม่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 ไม่ได้ sit ธรรมดาแล้ว sit หายแล้ว sit หายแล้วตอนเนี้ย
ไลลา sit ให้มามิไลลา sit sit ไลไลไลลาลูก ทำเถอะ ทำเถอะลูก
คุณขา
Sit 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 ลูก sit เดี๋ยวมามีให้อีกมีอีกเร็วเร็ว sit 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 sit
ฮะ
เฮ้ย
ถ้าเขาเจอแล้วเขาจะเห่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว จริงหรือเปล่าอยู่ตรงนั้นจริงหรือเปล่าเขาเอาอยู่ในนี้เหรอเอามาดูมาดูมาดูใช่เปล่าใช่เปล่าและนี่คือพนักงานที่ชอบหนีงานของเราค่ะ ไป
เจ้าเจ้า
น่ารัก ยืนบนเก้าอี้ นี่
สัน
นี่
สัน
อ่ะ หมุน
โอ้
มันยากเหมือนกันนะมันยากเหมือนกันนะเธอมันยากเหมือนกันนะ
คอย
มันยากเหมือนกันนะไปไปอุ้ยมันยากเหมือนกันน่ะ
มา
ยอดต่ำมาก
โอ้ยไป เจซี่
โอเคโอเคโอ้บิ๊กโอ
โอ้ยทำไมไม่ได้อะไม่เข้าวะ
อ่าโอเคครับโอเค
จุ๊บจุ๊บ
อ่าอ่าอ่า